ปัทมัง พินทุกัง ชาตัง ปัญจมัง ศิรสัง ชาตัง นะกาโร โหติสัมภโว จงมาบังเกิดเป็นนะอุตรัง นะกาโร โหติสัมภโว จงมาบังเกิดเป็นนะ อุกาโร โหติสัมภโว จงมาบังเกิดเป็นอุ ปิกาโร โหติสัมภโว จงมาบังเกิดเป็นปิ จะกาโร โหติสัมภโว จงมาบังเกิดเป็นจะ ตะกาโร โหติสัมภโว จงมาบังเกิดเป็นตะ ณอุตรัง ให้ว่า108คาบ ให้ลงน้ำลึก8 ศอก ลงกระหม่อมอุดปืนดีนักแล
สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมน Channel คลิปนี้ผมจะมาเล่าถึงเรื่องราวในครั้งเก่าก่อนนะครับ ที่เป็นเรื่องเล่ากันมาในแถบบ้านผมนี่แหละครับ ก็จะมีเรื่องของการเห็นเปรตนี่แหละครับ เรียกว่าคนเห็นเปรต มันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่ได้เห็นด้วยตาตนเองนะครับ แต่ว่าคนที่เล่าแล้วก็ได้ประสบเหตุมาเนี่ย ก็เป็นคนที่เชื่อถือได้นะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีอายุอานามมากเลยนะครับสำหรับเรื่องเปรตเนี่ย ในคลิปเนี่ยผมก็จะมีมาเล่าให้ท่านฟังอยู่2เรื่องนะครับ ก็ฟังเรื่องแรกกันเลยนะครับสำหรับเรื่องแรกเนี่ยก็จะเกิดที่แถบบ้านผมเนี่ยแหละครับ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านผมนะครับ ก็มีคุณป้าท่านหนึ่งเนี่ยแหละครับ ท่านก็จะเปิดร้านขายของอยู่แถวแถวบ้านผมเนี่ยแหละครับ แล้วก็ประมาณช่วงตี 3ตี 4เนี่ย แกก็จะไปตลาดทุกเช้านะครับ จะไปซื้อของมาทำขายเนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย ก็เวลาที่ท่านออกจากบ้านเนี่ยก็ประมาณนั้นนะครับตี 3ตี 4แต่ว่าทางที่จะไปตลาดได้เนี่ยก่อนที่จะไปขึ้นรถได้เนี่ยก็ต้องเดินออกไปนะครับ เพราะมันจะมีซอยที่บ้านผมเนี่ยจะต้องเดินออกจากซอยไปก่อน ถึงจะได้ขึ้นรถนะครับ แล้วก็ ในช่วงที่ป้าท่านเนี้ยเดิน ไปเพื่อที่จะซื้อของเนี่ย ท่านก็ได้เล่าว่าได้ พบปะกับสิ่งที่ แปลกประหลาดนะครับแล้วก็ไม่เคย พบเห็นมาก่อนนะ นั่นก็คือก็จะเห็นเป็นเงานะครับเป็นร่างของ ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยก็ ป้าเขาบอกว่าจะเห็นไม่ชัดนะครับว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ว่า ร่างกายเนี่ยจะสูงมากเลยครับแล้วก็ เขาจะเดิน ป้าเขาจะเดินไปข้างหน้านะครับแต่ว่า ร่างที่ป้าเห็นเนี่ยที่สูงใหญ่เนี่ย ก็จะมาทางด้านหลังนะครับแล้วก็เดินข้ามป้าเข้าไปนะครับซึ่งตอนนั้นนะป้าเขาบอกว่าเขาก็ตกใจมากเลยว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยมันข้ามกูไปวะเนี่ย มันจะเป็นคนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะมันจะเป็น ลักษณะที่สูงใหญ่มากนะครับแล้วก็เดินข้ามป้าเข้าไปเนี่ยจนป้าเงยหน้าขึ้นไปมองเนี่ยก็ถึงกับ ตกตะลึงเลยนะครับก็พบกับ เงานะครับเป็นเงาเนี่ยจะไม่เห็นหน้าไม่เห็นตา ไม่เห็นอะไรนะครับเป็นเงาเหมือนกับคนตัวสูงใหญ่เนี่ยนะครับ เดินไปข้างหน้านะครับ ซึ่งขณะที่ป้าแกเห็นตรงนั้นน่ะแกก็จะหยุดทันทีครับหยุดกึบ จะไม่ไปไหนเลยจะก้าวเท้าไม่ออกเลยแล้วก็ได้แต่มองไอ้สิ่งที่แกเห็นเนี่ยแหละครับที่ใครๆเขาก็กล่าวว่าเป็นเปรตนี่แหละครับก็จะลักษณะอย่างที่บอกนะครับก็จะเห็นแค่เป็นเงาแบบเลือนลางแล้วก็เป็นเงาสีดำตัวสูงทะมึนนะครับเดินข้ามแกไปเนี่ย ซึ่งป้าท่านเนี่ยพอมาถึงตอนที่ แกเล่าให้ฟังตรงนี้แล้วก็แกบอกว่าแกเนี่ยก้าวขาไม่ออกเลยแล้วก็ ตอนนั้นก็ตัดสินใจว่า กลับบ้านดีกว่าไม่ไปแล้วตลาด <laughs> เพราะถ้าจะเดินไปตลาดเนี่ยก็คือต้องเดินตาม สิ่งที่ป้าได้เห็นเนี่ยนะครับอาจจะเรียกว่าเปรตก็ได้นะครับต้องเดินตามไปนะครับเพราะว่า สิ่งที่ป้าเห็นเนี่ยก็จะเดินนำหน้าป้าไปเลยนะครับ เนี่ยแหละครับ แล้วก็ป้าท่านเนี่ยแกก็บอกเลยตั้งแต่นั้นมาเนี่ยแกจะไม่ไปตลาดตอนตีสามตีสี่แล้วนะครับก็ให้ฟ้าสว่างก่อนแล้วก็ถึงจะไปนะครับซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะป้าเนี่ย ตั้งแต่ตอนนั้นมาเนี่ยก็ไม่เคยเห็นแกไปตลาดตอนเช้ามืดตีสามตีสี่เลยนะครับก็จะกว่าจะออกตลาดนี่ก็ประมาณ6 โมงก็จะสว่างแล้วนะครับ เนี่ยแหละครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ ก็น่าคิดกันนะครับ ว่าไอ้สิ่งที่เดินข้ามป้าไปเนี่ยมันคืออะไร นี่แหละครับแล้วก็จะมี อีกหนึ่งเรื่องนะครับ เรื่องนี้ก็ จะมีคนที่เนี่ยชอบตกปลาหรือว่า ชอบหาปลายามค่ำกลางค่ำกลางคืนอะไรนะครับ ก็อยู่ในเขตบ้านผมเนี่ยนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยบ้านผมเนี่ย ก็ เขา ทางญาติพี่น้องทางอาทางป้าอะไรเนี่ยเขาจะขาย ที่ไปหมดแล้วนะครับก็มีโครงการหมู่บ้านเนี่ยมาเหมาแล้วก็มาซื้อที่ทางไปนะก็จะมีบ้านเรือนที่ปลูกอยู่เนี่ยเป็นญาติพี่น้องก็เนี่ยติดอยู่ก็ ติดกันเนี่ยก็ประมาณ4หลัง5หลังเนี่ยแหละครับ ติดเรียงกันอยู่ตรงนั้นแหละครับ ซึ่ง ตอนที่ยังไม่ได้ขายที่ขายทางเนี่ยก็อยู่กันเป็นปกตินะครับตอนหลังขายที่ขายทางแล้วเนี่ย เขาก็จะรื้อบ้านทุกหลังหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะไปปลูกในที่ใหม่นะครับ หรือบางหลังก็ขายเป็นเศษไม้ไปนะครับ แล้วก็จะมีทางเป็นสะพานปูนเนี่ย เดินเข้าไป อยู่ริมคลองนะครับ บ้านผมตอนนั้นนะ ก็อยู่ เป็นญาติพี่น้องกันเนี่ยนะครับ อยู่ริมคลองหน่อยบ้านผมเนี่ยจะอยู่ลึกเข้ามาในสวนนะครับ ก็ที่ทางนี้เนาะขายหมด แล้วก็จะมีคืนหนึ่งเนี่ย ตอนนั้นก็บ้านเนี่ยถูกรื้อไปหมดแล้วครับ คืนหนึ่งก็จะมีพวกนักตกปลาที่ชอบหาปลากลางค่ำกลางคืนดึกดึกดื่นดื่นนี่แหละครับ ก็จะมา หาปลามาตกปลากัน ก็จะเดินผ่านสะพานปูนตรงนี้แหละครับ ข้างบ้านผมเนี่ย เดินผ่านเข้าไปจนเกือบจะถึงคลองนะครับถ้าสุดสะพานปูนนี่ก็จะเป็นคลองนะครับ ก็พอเดินไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะ พบเห็นเนี่ยร่างอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ก็จะสูง แล้วก็ ผิวเนี่ยออกจะเป็นสีดำมะเมื่อมนะครับดำมากแล้วก็ จะเห็นแบบเป็นเงาเงาเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าตัวสูงมาก ก็เท่านั้นเองนะครับพวกนักตกปลาเนี่ยก็ วิ่งกันตูดตรงเลยนะครับ <laughs> อันนั้นช่วงนั้นนะก็คือ ก็จะผ่านมาประมาณ10 กว่าปีเองนะครับ แต่ส่วนเรื่องของป้าเนี่ยก็ผ่านมานานแล้วครับ20-30 ปีได้แล้วครับ ส่วนเรื่องของ ทางบ้านผมเนี่ยก็เพิ่งจะเกิดมาแค่10 ปีได้นะครับ10 กว่าปีได้เนี่ยก็เกิด เมื่อไม่นานเนี่ยครับ โลกก็เจริญมาบ้างแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีสิ่งเร้นลับนะครับ ก็อย่างที่ พวกนักตกปลาเนี่ยเขาก็มาเล่าให้คนแถวๆนั้นฟังนะครับว่าเขาได้ พบเจออะไรมา ก็มันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับที่ผมเนี่ยอยู่บ้านแถวนั้นมาตั้งแต่เกิดเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็น ภูตผีปีศาจอะไรที่มันเป็นรูปเป็นร่างหรือว่าเป็นเปรตอะไรเนี่ยจะไม่เคยเห็นนะครับก็จะเห็นบ้างก็คือ ที่ได้ยินเสียงบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็จะได้ยินนะครับแต่ว่าเห็นเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยก็จะไม่เคยเห็นนะครับเพราะว่าแถวบ้านผมเนี่ยจริงๆมันก็เป็นที่ทางที่โบราณนะครับก็อยู่มากันตั้งแต่ยุคสมัยปู่ทวดย่าทวดนี่แหละครับสมัยก่อนนี่ก็ บ้านของตระกูลผมเนี่ยก็จะเป็นบ้านเรือนไทยนะครับอยู่ริมน้ำนะครับ ช่วงเด็กๆเนี่ย ผมก็จะไปเล่นบ่อยนะครับบ้านเรือนไทยหลังเนี่ย แต่ว่าตอนนั้นก็ช่วงผมเด็กๆเนี่ยก็สภาพบ้านก็ทรุดโทรมมากแล้วครับเพราะบ้านเรือนไทยหลังเนี้ยปลูกมาก็อายุน่าจะหลายร้อยปีแล้วนะครับเพราะตอนผมเด็กๆเนี่ยก็ทรุดโทรมหมดแล้วครับก็จะ คงจะเป็นวิญญาณของ บรรพบุรุษที่เขายังหวงแผ่นดินของเขาอยู่นะครับก็จะมาคอยดูแลรักษาแผ่นดินของเขาเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่แปลกๆนะครับ ทั้งสมัยผมอยู่นะก็ยังไม่เคยเห็นอะไรแต่ว่าพอรื้อบ้านเสร็จอะไรเสร็จหมดแล้วนะก็จะเป็นที่โล่งๆนะครับแต่ว่า พวกนักตกปลาเนี่ยก็จะไป เผชิญเหตุพบเห็นกันอย่างเงี้ยขึ้นมาแล้วก็จะเป็นที่โจษจันกันอยู่นะครับ แต่ว่าไอ้สิ่งเนี้ยผมก็ คงไม่ทราบหรอกว่ามันจะเป็นอะไรจะเป็นเปรตหรือเป็นอะไรเนี่ย ผมก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองนะครับแล้วก็ ตั้งแต่เกิดมาอยู่ที่นั่นเนี่ยก็ไม่เคยเห็นด้วยนะครับ ก็ ไอ้พวกนักตกปลานั้นก็เลยหยุดกันไปไม่ยอมไม่กล้าเข้ามาตกแล้วครับก็จะกลัวกัน เนี่ยแหละครับก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ให้ท่านได้รับฟังกันนะครับ เรื่องที่ผมเล่าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องจริงนะครับที่ คนในแถบนั้นนะก็เล่ากันมานะครับเป็นเรื่องจริงที่เขาประสบพบเจอกันมาจริงๆสำหรับ การที่ คนเราเนี่ยตายไปแล้วเนี่ยจะไปเกิดเป็นเปรตหรือเป็นอะไรเนี่ย ในการทำความดีความชั่วอย่างไรเนี่ยถึงจะเกิดเป็นเปรตเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆนะครับว่า เราจะทำกรรมอย่างใดเนี่ยที่จะทำให้เกิดเป็นเปรตหรือเป็นอสุรกาย คนเราเนี่ยตายไปแล้วเนี่ยก็เกิด เป็นสิ่งที่แน่แท้นะครับพระพุทธเจ้าท่านก็ บอกแล้วว่าเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นของธรรมดา ตายไปก็ย่อมจะต้องเกิดนะครับแต่ว่า เราเนี่ยจะเกิดเป็นอะไรเนี่ยก็ไม่มีใครทราบไม่มีใครรู้ล่วงหน้าเลยนะครับก็ มันทำความดีกันนะครับ ก็ความชั่วความเลว อะไรต่ออะไรเนี่ยก็อย่าไปทำเลยครับ มันทำความดีไว้ก็ประพฤติปฏิบัติตนให้มันดีไหว้พระสวดมนต์เป็นประจำเนี่ยทำให้จิตเราเนี่ย เป็นสมาธิ เนี่ยผมว่าดีที่สุดแล้วนะครับอย่างถ้าใครเนี่ยไม่สะดวกในการไหว้พระสวดมนต์เนี่ย ก็ผมจะแนะนำให้นิดนึงนะครับก็คือ ตอนเรานอนเนี่ยแหละครับ ก็ให้ภาวนาไปนะครับ ก็สูดลมหายใจเข้า พุท ลมหายใจออกโธเนี่ยครับ ตอนเรานอนเนี่ยทำได้นะครับแล้วก็ภาวนาไปเรื่อยๆพุท โธ พุท โธ พุท โธ ภาวนาจนเราหลับไปเลยนะครับ แล้วเมื่อท่าน หลับไปเนี่ยผมบอกเลยว่าเรื่องที่จะฝันร้ายหรือฝันไม่ดีอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็จะ ไม่มีความฝันพวกนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะส่วนมากก็จะฝันในเรื่องที่ดีๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับที่ประสบกับตัวผมเองเนี่ยแล้วก็ไอ้ความฝันของผมเนี่ยมันก็จะเป็นฝันดีๆหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะครับถ้าเรา นอนภาวนาเนี่ยถ้าเราไม่มีเวลาไหว้พระสวดมนต์จริงๆเนี่ยนะครับหรือว่า ทำงานทำการมันเหนื่อย หรือว่าอะไรต่ออะไรเนี่ย ไม่มีเวลาที่จะไหว้พระสวดมนต์เนี่ยแหละครับให้ ลองปฏิบัติอย่างที่ผมบอกดูนะครับ ตอนเราอาบน้ำอาบท่าอะไรเสร็จตอนเข้านอนเนี่ยแล้วก็นอนภาวนาเนี่ยแหละครับ พุทโธ พุทโธเนี่ยแหละครับจนเราหลับไปเลยนะครับ เนี่ยแหละครับก็จะ แนะนำ สิ่งดีๆให้ท่านลองไปปฏิบัติดูนะครับ ก็ผมรับรองได้ว่า เห็นผลดียิ่งเลยนะครับสำหรับการปฏิบัติแบบนี้ นี่ก็คือสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาจริงๆนะครับสำหรับผู้ที่มีเวลาก็นั่นแหละครับไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิบ้าง เป็นครั้งคราวก็เป็น ทำตัวให้เป็นปกติอย่างนี้นะครับมันก็จะ ทำให้เราเนี่ยมีหน้าที่ที่เราจะต้องทำ อย่างหนึ่งนั่นก็คือไหว้พระสวดมนต์นะครับพอถึงเวลาก็จะอยากไหว้พระอยากสวดมนต์เองนะครับ ก็ลองทำลองปฏิบัติดูนะครับ สำหรับการแนะนำของผมเนี่ยก็ เป็นสิ่งที่ ลองไปปฏิบัติดูได้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะได้สาระประโยชน์ในการทำคลิปของผมไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับ ช่วยกันกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ